Happy มากๆ เพราะว่าหนึ่งเราน้ำหนักลงแล้วก็สุขภาพเราก็ดีขึ้นเอ่อมันไม่ใช่การลดน้ำหนักแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกินยาที่จะทำให้เรานอนน้อย แล้วก็ไม่ไม่ไม่ดีกับตัวเองเนาะแต่อันนี้ก็คือนอนหลับกินอิ่ม ออกกำลังกายก็เบาๆ สาวๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดยรวมก็คือ happy มากค่ะ จาก เจ็ดสิบห้า ก็เหลือ หกสิบสอง ก็คือภายใน สาม เดือน สี่ เดือนก็ happy มาก happy มากๆค่ะ ตอนนี้ก็ก็คือใช้ชีวิตเหมือนตั้งแต่ก่อนลดน้ำหนัก กินก็กินเหมือนเดิมแต่ว่าพฤติกรรมการกินเราเปลี่ยน จากเมื่อก่อนก็คือกินข้าวยับเราก็กินเยอะกินแบบกินอุปุกอุ้ยปุ้ยไม่สนใจอะไรเลย ตอนนี้ก็คือเราเปลี่ยนของชาเนี่ยชาตัด carb เลย นอกจากจะมีหมอช่วยแล้วเราเราต้องช่วยตัวเองด้วย การกินเรามันเป็นแบบนั้น สาม เดือนอะทุกวันเนี้ยเราก็กินแบบนั้นจนเราชิน มันเปลี่ยนไปเลยค่ะ มันเปลี่ยนแต่เรากินเหมือนเดิมเรากินเยอะเหมือนเดิมนะขนมฉันไม่กินไม่กินอยู่แล้ว น้ำหวานฉันก็ไม่กินอยู่แล้ว ซึ่งก็เลยงงว่าทำไมชาถึงน้ำหนักเยอะ พอตรวจเลือดออกมาก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยเสี่ยงเสี่ยงเบาหวานทั้งทั้งที่เราไม่ค่อยกินหวาน มันเป็นเพราะว่าหนึ่งกรรมพันธุ์คุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวาน มันก็น่าจะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักมันมันอยู่ในร่างกายอะเนาะร่างกายเราอักเสบอะไรเงี้ยโอ้โหทักยับทุกคนอุ้ยไปทำอะไรมาสวยจังเอาไม่ต้องสวยอยู่แล้วค่ะ <laughs> ทักค่ะทักชารู้สึกว่าสุขภาพเราอะดีขึ้น เพราะเราคือก่อนหน้านั้นชาก็จะมีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยได้ด้วยแบบนอนตื่นกลางดึกบ้าง นอนหลับไม่สนิทบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอหลังจากที่เข้าโปรแกรมกับคุณหมออ่ะคือเรานอนหลับเต็มอิ่มอ่ะแล้วเราตื่นมาเรารู้สึกเรามี energy ในการใช้ชีวิต อืมมันมันดีมันดีนะ มันสุขภาพมันก็ดีขึ้นแบบเราไม่ได้เจ็บเจ็บป่วยป่วยเหมือนเมื่อก่อนอย่างสมัยนั้นก็จะเป็นอาหารเป็นพิษบ่อย มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ไม่มีเลยหายไปเลย การนอนก็ดีค่ะ หมอก็จะประมาณว่าออกไม่ไม่ต้องออกหนักก็ได้เดี๋ยวร่างกายเครียดแต่ก็ให้ให้ออกบ้าง เราเราออกแบบสวยๆเบาๆ คือชาไม่ได้แบบออกหนัก แต่ว่าของเราก็จะไปแบบสายสายสวยพิลาทิสโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้บุคลิกเราดีขึ้นด้วย แล้วก็มันช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อเราด้วย เปลี่ยนหมดทั้งทั้งตู้ <laughs> ก็คือต้องซื้อใหม่หมดทั้งตู้ อย่างช่วงแรก สมมติว่าเราหนัก แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า อย่างนี้ใช่ไหม ระหว่างนั้นนะพอมันลงมาสัก ห้า โล หก โลแล้วอะเราต้องเริ่มเปลี่ยนไซส์แล้ว เพราะมันใส่ไม่ได้แล้วตัวเก่า เราก็เปลี่ยนลงมาจาก สอง เอ็กซ์ แอล ลงมา L L เสร็จตอนนี้ต้องเปลี่ยนอีก เพราะ L ก็ใส่ไม่ได้แล้ว ก็ลงมา M มันก็เลยมันก็หลายหลายลอกหลายละลอกอยู่นะ <laughs> สามไซส์ค่ะ นี่อันนี้ตัวเก่าให้ดูก่อนว่า ตัวเก่าเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใส่แบบ อันนี้คือต้องใช้ยางยืดเท่านั้น แล้วก็คือยืดแบบยืดสุด มันก็จะอยู่สภาพนี้เวลาเราใส่ เพราะว่าถ้าเกิดเราหาซื้อกางเกง มันจะไม่มีไซส์เป็นของตัวเองอะเราต้องใส่แบบยางยืดก็จะให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยกางเกง <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย อันนี้ ล่าสุด ก็จะเทียบให้ดูว่าเป็นแบบนี้จ้าแบบนี้ เจอคุณหมอครั้งแรกหมอทำเยอะมาก ก็คือหมอจะถามตั้งแต่การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยรูทีนเราเป็นแบบไหนกินยังไง นอนหลับเป็นยังไง คือถามละเอียดคุยกันเป็นชั่วโมง กว่าจะได้ผลสรุปออกมาว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างหลังจากนั้นก็ตรวจเลือดถามเยอะแบบละเอียดค่ะ ยิบจะเจอหมอไอกับหมอเฟิร์นคุณหมอเขาน่าจะคุยกันมาอยู่แล้วว่าแบบเดี๋ยวของคุณของชาเนี่ยจะไปในทางนี้นะ เพื่อให้มันไปในทางเดียวกัน ไม่ใช่ว่าแบบเจอเจอหมอสองคนแล้วรักษาไม่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือมันไปในทิศทางเดียวกันเลย ซึ่งวิธีการของหมอก็จะมีดริปวิตามินในในในส่วนที่ร่างกายเราแบบขาดไป เพราะก่อนหน้านั้นก็ต้องตรวจเลือดถูกไหมแล้วก็มีเอ่อมีทานยาพวกไดเจสปรับสมดุลลำไส้มี burn นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันสบายกับกับกับเราเหมาะกับรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เชื่อในตัวคุณหมอมากประทับใจมาก ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาล ทั้งพนักงานทุกท่านคือน่ารักน่ารักกับชามากเลยมากๆมากๆเลย